สวัสดีครับ Kumviang Natural Farming นะครับ หลายๆท่านสงสัยว่าสูตรเพิ่มความคึกคักที่ผมนำเสนอทำไมต้องมีน้ำมะพร้าวเป็นส่วนผสมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ น้ำมะพร้าวนะครับ มีคุณสมบัติในการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายนะครับ รวมไปถึงกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศนะครับ นอกจากนั้นนะครับ น้ำมะพร้าวยังมีคุณสมบัติในการช่วยลดความดันโลหิตนะครับ จึงทำให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดี เมื่อเลือดในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้น ความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะกลับมา นอกจากนั้นนะครับ น้ำมะพร้าวยังมีแมกนีเซียมสูงนะครับ และเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ ซึ่งทำให้น้ำมะพร้าวนั้นสามารถถูกดูดซึมได้ง่ายนะครับ และแมกนีเซียมนี้นะครับมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะเขาจะช่วยลดความเครียดนะครับ เพิ่มความผ่อนคลายให้กับร่างกายนะครับทำให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อร่างกายฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะกลับมา เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ความคึกคัก ความเป็นลูกผู้ชายของเราก็จะลดน้อยถอยลง สูตรง่ายๆ สูตรนี้ช่วยท่านได้นะครับ นอกจากนั้นสูตรนี้ยังช่วยให้เรานอนหลับดี หลับลึก หลับสนิทนะครับ ร่างกายของมนุษย์เราฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุดในตอนนอนหลับ แพทย์จีนโบราณบอกว่ายาดีร้อยขนานไม่เท่าการนอนหลับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมมะนาว1ลูกนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปในแก้วนะครับ น้ำมะนาว1ลูกนะครับ เติมน้ำมะพร้าวนะครับ ลงไปจำนวน 200 ถึง 250 ซีซีนะครับ เติมน้ำผึ้งนะครับ ลงไป 1-2 ช้อนชานะครับ ผมจะใช้เพียงเล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ เพียง 3 อย่างก็ใช้ได้เลยนะครับ คือมะนาว น้ำมะพร้าว น้ำผึ้งนะครับ แต่ผมจะเติมนะครับ ส่วนผสมส่วนที่ 4 นะครับ คือเครื่องดื่มที่มีชื่อว่ามีดนะครับ เพราะว่าเครื่องดื่มชนิดนี้ดีมากนะครับ เพราะเขาจะทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเติมลงไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคนให้เข้ากัน แล้วก็สามารถดื่มได้เลยนะครับ สูตรนี้อร่อยมากและมีประสิทธิภาพมาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ